การเสียสละนั้น ทุกคนเนี่ยสามารถในการที่จะคิดได้ แต่คิดได้แล้วทำเนี่ย มันมีสักกี่องค์ การจัดสัมมนาในครั้งนี้เนี่ย <coughs> เราถือว่าเป็นการทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ก่อนที่เราจะมีโครงการถวายกฐิน สามหมื่น วัดต่อไป เราไม่ควรในการที่จะทิ้งหลักการสามและอุดมการณ์สี่ หลักการสามนั้นได้แก่ การไม่ทำความชั่ว การทำความดีและทำจิตใจให้ผ่องใส ส่วนอุดมการณ์สี่นั้นได้แก่ ไม่ละทิ้งในเรื่องของความอดทน ไม่เบียดเบียน ความสงบสุข และเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพาน โครงการสัมมนาในวันนี้ที่มันเกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ เพราะเก้าจังหวัดเรามีความสามัคคีร่วมกัน มีฉันทะอันหนึ่งอันเดียวกัน จึงเกิดขึ้นได้ณวันนี้ ยิ่งในยุคภาวะที่มันเกิดวิกฤตศรัทธา อย่างในช่วงปัจจุบันเนี่ยวัดแถบชนบทบางวัดเนี่ย ตั้งแต่เป็นวัดขึ้นมายังไม่เคยมี กฐินเลย แบบนี้ก็มี แต่ถ้าหากว่าวัดพระธรรมกายจัดโครงการถวายกฐิน สามหมื่น วัดเนี่ย พอมัน <coughs> เผื่อแผ่เจือจานไปจนถึงวัดแถบชนบทได้ ก็ถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การที่จะเอาไปเป็นค่าน้ำค่าไฟ ก็ถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แล้วสำหรับวัดบ้านนอกแถบชนบท ทำถูกวัดถูกที่ถูกบุคคลและถูกเวลา ก็เป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา สามารถในการที่จะไปช่วยวัดต่างๆเนี่ยได้ในระดับหนึ่ง การกำหนดห้ารูปเนี่ยเราก็กำหนดตามพระธรรมวินัย ไม่ได้นอกเหนือไปจากอย่างอื่นนะครับ นี้ก็ชัดเจน พอพระเห็นความสำคัญในเรื่องของการรับกฐินจำนวนห้ารูปขึ้นไปเนี่ย วัดแถบชนบทก็จะได้กระตือรือร้นและ คิดโครงการในการที่จะสร้างบุคลากรขึ้นมาในทางพระพุทธศาสนา ก็จะมีพระ เพิ่มขึ้นมาตามวัดแถบชนบท เราก็ถือว่าเป็นการพัฒนาบุคลากรโดยทางอ้อมในทางพระพุทธศาสนาได้ หลวงพ่อธัมมชโย ทำไมคนคนหนึ่งเนี่ย บวชเข้ามาในทางพระพุทธศาสนาแล้ว มีจิตใจที่ตั้งมั่น ไม่คลอนแคลนในเรื่องของศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาสร้างศรัทธาให้เกิดก่อนขึ้นกับพระพุทธศาสนาและตนเองก่อน แล้วคอยพยายามในการที่พอได้รับศรัทธาจากญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายแล้ว ท่านก็ยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราเรียกว่าเสียสละ ดังนั้นหลวงพ่อจะมองเห็นความสำคัญในเรื่องของการ ช่วยเหลือของพระ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้อันดับแรกก่อนนิมนต์มาทุกวัดก่อนตรงนี้นะครับโดยไม่มีเงื่อนไขและนอกนั้นก็เป็นการถวาย กับพระต่างจังหวัด การเสียสละนั้น ทุกคนเนี่ยสามารถในการที่จะคิดได้ แต่คิดได้แล้วทำเนี่ย มันมีสักกี่องค์ ถือว่าท่านนั้น ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่พิเศษ กว่าท่านอื่นก็คือคิดได้และทำได้ด้วย นะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนาและก็ ขอให้ท่านนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญไปยิ่งยิ่งยืนนานและเป็น ที่พึ่งทางจิตใจของ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตราบนานเท่านานตลอดไป